Specialty Coffee ก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าที่เข้ามาเราสามารถสื่อสารและแนะนำลูกค้า ผมว่าคิดว่าเรื่องประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคนที่มาเพราะว่ากาแฟอย่างที่บอกว่าใครก็เป็น specialty ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับจากทางเราเนี่ยคืออะไรมากกว่า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Impact Guarantee ค่ะ และครั้งนี้ค่ะ เออยู่ที่ The Coffee Academic Thailand ค่ะ ซึ่ง The Coffee Academic Thailand นี้นะคะ เกิดจากความร่วมมือของบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดค่ะ และ The Coffee Academic ซึ่งที่เอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือสาขาแรกเลย สาขาโครงการเวลาหลังสวนค่ะ แล้วก็ยังมีอีก สอง สาขาด้วยที่โครงการเกษรวิลเลจค่ะ และที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เอจะพาไปคุยกับพี่เฟฟค่ะ ซึ่งเป็น head Barista ของ The Coffee Academic เพื่อให้พี่เฟฟเล่าให้ฟังว่าที่ The Coffee Academic มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะเอก็นั่งอยู่กับพี่เฟฟนะคะ เป็น head Barista ที่ The Coffee Academic Thailand ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เฟฟแนะนำตัวเองก่อนเลย
สวัสดีครับ ชื่อชื่อเฟบฮะ เป็นณตอนนี้เป็น
ค่ะ
Head Barista อยู่ที่ The Coffee Academics นะฮะ
ค่ะ นิยามของ Specialty Coffee อะค่ะ พี่เฟฟเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
จริงๆ ถ้าพูดในเรื่อง technical term นะฮะ มันก็เป็นกาแฟที่ได้สกอร์
ค่ะ
มากกว่า แปดสิบ ขึ้นไปจากร้อยฮะ โดยโดยโดยจะมีพวกเอ่อ Q grader ที่เขาที่เขาชิม โดยการใช้ cupping เนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็จะให้สกอร์ว่ากาแฟมี defect ไหม flavor เป็นยังไง
ค่ะ
ถ้ากาแฟตัวไหนที่ได้มากกว่า แปดสิบ เขาถือว่าเป็นเอ่อ specialty coffee อันนี้คือเป็น technical term นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วที่ The Coffee Academic อะค่ะกับความเป็น Specialty Coffee
คือส่วนตัวดีกว่าส่วนตัวผมคิดว่าอืม specialty coffee ก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าที่เข้ามาเราสามารถสื่อสารอ่าและแนะนำลูกค้าในสิ่งที่เขาต้องการ โดยที่ผมว่าคิดว่าเรื่องประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับสำหรับคนที่มาเพราะว่ากาแฟอย่างที่บอกว่าใครก็เป็น specialty ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะได้รับ experience จากจากจากทางเราเนี่ยคืออะไรมากกว่า อย่างเช่นถ้าเราสามารถอธิบายหรือว่าถ้าลูกค้าเข้ามาโดยที่ไม่รู้อะไรเลย เราสามารถแนะนำอะไรที่เขารู้สึกว่าพอดื่มหรือว่าได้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 ชิมปุ๊บก็คิดว่านั่นเป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ผมว่ามันรวมทุกอย่างภาพลักษณ์ของร้าน
ค่ะ
ความเย็นของร้านเสียงเพลงบรรยากาศ
ค่ะ
material ที่เขาใช้ผมว่าอันนี้คือ specialty หมดเลยสำหรับสำหรับส่วนตัวคือเป็น experience ที่เขา ไม่ได้หากัน ได้ทั่วไปอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นคือคือคือสิ่งที่เป็น specialty แล้วกัน ถ้าพูดถึงในแนวทางของผมแล้วกัน
ค่ะ แนะนำขยายความให้เอนิดนึงได้ไหมว่าส่วนผสมที่บอกว่ามันดีเนี่ยมันหมายความว่ายังไงมีเช่นอะไรที่น่าสนใจของเมนู
ครับ ผมว่าส่วนมากจะเป็นธรรมชาติแล้วกันเน้นเน้นเรื่องของความธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วส่วน ที ซี เอ ก็ไม่ได้หวานจัดขนาดนั้นอยู่แล้วโดยโดยพื้นเอ่อพื้นเดิม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่างเช่นแบบว่าน้ำตาลแทนที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอะไรหรือจะเป็นความข้นหวานเขาก็ใช้โอกินาวาซึ่งมันก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
texture หรือว่ารสชาติจะต่างกับน้ำตาลทรายแดงอย่างที่เราเคยกินมาเลย
ค่ะ
ต้องลองนะแล้วแล้วก็อย่างเช่น ที่ผมชอบก็มานูก้าอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันเป็นน้ำผึ้งแหละ แต่ว่ามันเป็นน้ำผึ้งที่มาจากนิวซีแลนด์แล้วเราก็เพิ่งได้เคยกินที่เนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งพอเราเทียบ side by side กับน้ำผึ้งธรรมดา
ค่ะ
texture หรือว่าความต่างมันชัดเจนมาก ก็เลยเป็นสิ่งอีกอันหนึ่งแล้วก็อย่างเช่น อากาเว่ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
ชีวิตนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ก็ที่นี่ก็ก็ก็มีส่วนผสมอากาเว่ซึ่งมันเป็นอ่ามาจากเม็กซิโกมันเป็นเหมือนต้นเขาเรียกอะไรอ่าเหมือน กระบองเพชรหรืออะไรเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นอ่าสลับจากตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แปลกดี
อือฮึ
แล้วมันก็มีเออใช่แล้วก็แล้วก็มีจาว่าเนี่ยจาว่าก็จะเป็น
อือฮึ
โทน coconut ไปเลย
อือฮึ คุณมาคือเหมือนเป็นสี่ตัวหลักที่น่าสนใจ
ซึ่งผมก็มันก็โอเค ใช่ครับ
สี่ตัวเมื่อกี้นะคะที่พี่เฟบแนะนำเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวิธีการทำยังไง ซึ่ง head Barista ของเราเนี่ยจะเป็นผู้แสดงฝีมือให้ด้วยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่เฟบก่อนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเมนูแรก อากาเว่ กาแฟลาเต้ที่ให้รสหวานธรรมชาติจากเม็กซิกันอากาเว่และกลิ่นเครื่องเทศจากพริกไทยดำ เมนูที่สอง มานูก้า กาแฟลาเต้ที่ผสมความหอมหวานของน้ำผึ้งมานูก้าแท้จากประเทศนิวซีแลนด์ ส่วนเมนูที่สาม โอกินาวา กาแฟที่ใช้ความหวานจากน้ำตาลทรายแดงจากจังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น และเมนูแนะนำเมนูสุดท้าย จาว่า กาแฟลาเต้แมคเคียโต้ที่ใช้น้ำตาลโตนดจากอินโดนีเซีย พร้อมด้วยกลิ่นหอมจากใบเตย พิเศษสุดๆ สำหรับผู้อ่าน Dining Muang Thong Thani หรือดาวน์โหลด Application Impact Event Calendar รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเครื่องดื่ม เบเกอรี่ และอาหาร ที่ร้าน The Coffee Academic ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สำหรับใครที่อยากมาชิมความอร่อยของกาแฟสเปเชียลตี้ที่ The Coffee Academic มากันได้เลย สาขาแรกที่โครงการเวลาหลังสวน สาขาที่สอง ศูนย์การค้าเกษรวิลเลจและสาขาที่สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับวันนี้ Impact Guarantee จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ Impact Guarantee